กับมือหนึงนั่นมันปิดปากข่อยไว้ข่อยก็เว้าบ่ได้เออ
ปิดปากมือนึง
อืม
มือหนึงมันก็กำนมข่อย
กำนุ่ม
กำนมพร้อม
เออมือหนึงมันก็ทกผ้าข่อยออก
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาจากคน
ผู้เดียว
อีหยังวะพี่นาง
สวยอะไรนี่อีเมตตามมันตื่นอยู่ว่ะ
เออก็ตื่นสวยแท้มื้อนี้
เออ
ปกติตื่นก่อนข่อยเด้
ไอ้จังหวะผิดปกติ
มื้อนี้ เออ
แต่เมื่อคืนกูได้ยินเสียงมันห้องเลยน่ะ
เอาบ่แม่นไข้บ่แม่นหนาวซะบ่ล่ะ
จักติล่ะ
ปกติบ่แม่นจังซี่เด้คนผู้นั้นน่ะ
เออ
ตื่นก่อนไก่อยู่เด้
พอกูจะพามันไปอันออกไปหน้าเนี่ยบ้านเห็นโง่มาอยู่
ไสล่ะ
เว้ย
อ๋อนั่น
จักอีหยังดอก
เอ้าเป็นอีหยังอีกเอ้าเอ้าเอ้าเป็นอีหยังเป็นอี
เอาเอา
เอ้ย
หยังเอาพี่มานั่งใกล้ๆกูนี่มันเป็นอีหยัง
เออเป็นจังไดเป็นจังไดคือตื่นสวย
เออเอาเอา
ตื่นสวยอีหยังล่ะ
นาว่ามันปนบูดขนาดกำลังตื่นเลยนี่
เออ
โอ้ยกี่สิเว้าให้ฟังอีหลีอยู่บ่
อีหยัง เอาก็เว้าตัวนะคันมึงบ่บอกเอาคันบ่อยากเว้ากับป้าไอ้
เอา
อย่าฟ้าวไปนั่งลงอีนั่งนั่งลง
นี้เอา เอา ลี่ล่าอยู่หันละ
เออ
โอ้ยก็ยังว่าเมื่อคืนนี่
เป็นหยัง
จะบ่ได้ยินบ่เสียงนั่น
กูก็ได้ยินเสียงมึงอยู่กูว่ามึงเป็นหยังกูก็ย่อยอยู่เนี่ย
เออ แล้วว่าเราได้ยินอยู่
มึงเป็นหยัง
โจรน่ะมันขึ้นมาหาข่อย
ฮะ
อ๋อ
อืม
โจรคืนหา
อืม
เอามึงเป็นหยังมึงจะอยู่หอนหามันแจกมันจะมามาหาเอื่อยหาอันพี่อ้าย
เออ
โอ้ยสิจูหัวมันเจ๊อิหยังมันขึ้นมามันก็มันก็ว่าบ่ให้ข่อยปากดังบ่ให้ข่อยติงแฮงอิหยังซี้เนาะข่อยก็บ่กล้าเว้าบ่กล้าว่า
โอ
ก็เลยบ่ฮ้อ้ง
ยก็เลยบ่ห้อง
บ่ ฮึ
เอา
อืมมันเห็นหยังมึงแน่บาดนี้มันเห็นหยังมึงแน่
เออ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดซุอย่างซุแนวแล้วก็อันนี้ อัน
อุ้ย
อันนี้
มันเห็นหยังมึงแน่
ก็มือหนึงนั่นมันปิดปากข่อยไว้ข่อยก็เว้าบ่ได้เออ
ปิดปากมือนึง
อืม
มือหนึงมันก็กำนมข่อย
กำนุ่ม
กำนมพร้อม
เออมือหนึงมันก็ทกผ้าข่อยออก
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาจากคน
ผู้เดียว
มาผู้เดียว
เอาพี่บ้าง
เออ
มือหนึ่งปิดปากมือ
สองเอาเด้อ
เออ
หนึ่งกำนม
เออ
มันเอามันต้องมือไหนทกตีน
เมื่อที่สามดิ
ก็ข่อยละทกออกเอง
มึงโอ้ยผากมึงเอ้ยแล้วมึงสิมาโว้ยว่ายหาที่แตกเอียงอ่ะ
เออ
เนาะเอาบ่ให้ว่าว่าจังไดล่ะเอื้อย
โอ้ย
มันเป็นหยัง
ก็มันว่าอย่าปากเด้ออย่าปากคันมันเจ้าปากดังนี่ข่อยสิบ่มาอีกได้มันว่า
มึงก็อยากมันมา
ก็เลยบ่ปาก
มึงก็เลยว่าปาก
โอ้ย
แล้วมึงจะมาเรียกหลอกจะมาโวยวายหาเอียงเขามึงก็เต็มใจตัวเนี้ยน่ะ
อุ้ยก็มันเฮ็ดแล้วแล้วมันก็ไปเลยแหมไปเลยซื่อๆไข่บ่มันใส่เกิบข่อยไปพร้อม
ใส่เกิดมึงไปพร้อม
เออข่อยก็เลยว่าสิให้เจ้านั้น พาข่อยไปแจ้งความแหน่
ไปแจ้งความ
เออ
ว่าจั่งใดหั่นน่ะ
แจ้งความเรื่องหยังคือแต่ว่ามึงกะสมยอมบ่เอาผิดเขามึงสิแจ้งความเรื่องหยังเอา
เออ ยังว่าเฮ้อเป็นผู้เฮ้ออีกต่างหาก
เออ
เอ้าก็สิไปนำเอาเกิบให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้บักใดมันมาเมื่อคืนนั่นให้เอาเกิบมาคืน
เอาเกิดมาคืน
เออ
ถือเอาไหมวะ
บ่ค่าคางเอื้อยนั่นเด็กก็บ่ทันได้อยู่
เอ้ย
ค่าข้าง
เออ
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยมึงอย่าไปหาไปให้เขาประกาศแล้วกูอยากอายคนไปอ่อยหนี
เจียวค่ะข้าง
ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ข่อยด้วย
บ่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  ไปไปกับไปผู้เดียวมึงบ่ไปเดี๋ยวหัวมึงดอกกูอยากอายคนโอ้
เอาให้เพิ่นประกาศให้ให้ลบมาจ่ายค่าคางข่อยเด้อ